Xbox Game Pass ที่ดูผ่านๆเหมือนจะเป็น Netflix ของวงการเกม อาจจะเป็นแนวทางแห่งอนาคตที่เกมเมอร์หลายคนอยากให้การสนับสนุน เนื่องจากสำหรับใครที่เป็นเจ้าของเครื่อง Xbox การสมัครสมาชิก Game Pass ในราคา สิบ หรือ สิบห้า ดอลลาร์ต่อเดือน ดูจะเป็นทางเลือกที่มีแต่ได้มากกว่าเสีย เพราะนอกจากจะดาวน์โหลดเกมใหม่ๆในเครือของ Microsoft มาเล่นได้ทันทีตั้งแต่วันแรกที่มันวางจำหน่าย ไม่ว่าจะเป็นทุกเกมในปัจจุบัน และภาคใหม่ในอนาคตของซีรีส์ Halo Gears หรือ Forza และเกมจาก Bethesda ที่เพิ่งถูกซื้อกิจการเข้ามาอยู่ในสังกัดเมื่อไม่นานมานี้ รวมถึง ไอ พี ระดับรองลงมาอีกมากมาย มันยังมีทั้งเกมเก่าและใหม่จากค่ายเกมภายนอกถูกบรรจุมาให้เลือกในแคตตาล็อก แถมเมื่อรวมเกมจาก อี เอ Play เข้าไปอีก ก็ทำให้บน Game Pass มีเกมให้เลือกเล่นมากถึงร่วม สี่ร้อย เกม และอีกหลักฐานที่บ่งชี้ถึงความนิยมของ Xbox Game Pass ก็คือมันมีจำนวนผู้ใช้มากกว่า ยี่สิบสาม ล้านคนแล้วในปัจจุบัน ซึ่งถือว่าเยอะมากสำหรับบริการที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ปีก่อนหน้านี้ ดังนั้นแล้วมันคงจะเป็นการชะล่าใจจนเกินไป ถ้าจะบอกว่านี่ไม่ใช่องค์ประกอบที่จะกระเทือนสถานะผู้นำในตลาดของ PlayStation แต่สิ่งที่น่าจับตามองมากกว่าในตอนนี้ก็คือ Sony จะมีแนวทางการตอบโต้กับโมเดลทางธุรกิจที่โตวันโตคืนของ Microsoft นี้ได้ยังไง
Whoa, whoa, whoa! Let's not shoot each other, all right?
ก่อนที่จะสรุปกันว่า Sony ควรมี PlayStation Game Pass มางัดกับ Xbox Game Pass แบบตรงๆ เราลองมามองกันก่อนว่าทำไมแนวทางนี้มันถึงยังไม่น่าจะเหมาะกับ PlayStation ในตอนนี้ อย่างแรกก็คือจำนวนผู้ที่เป็นเจ้าของเครื่อง PlayStation นั้นมีมากกว่าผู้ใช้ Xbox ถึงครึ่งต่อครึ่ง เท่ากับว่าทั้ง Sony และค่ายเกมอื่นๆ จะสามารถทำเงินจากยอดขายเกมราคาเต็มบนแพลตฟอร์ม PlayStation ได้มากกว่า ตัวอย่างที่เราจะเห็นได้เมื่อไม่นานมานี้ก็คือ Square Enix ที่ส่ง Outriders มาลง Xbox Game Pass สำหรับเครื่อง Xbox ตั้งแต่วันแรกที่มันวางจำหน่าย แต่กลับขายราคาเต็มบนแพลตฟอร์ม PlayStation และ พี ซี นั่นก็เพราะทางบริษัทประเมินเห็นว่าจำนวนผู้ใช้ Xbox นั้นมีน้อยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว โอกาสที่พวกเขาเหล่านั้นจะซื้อ Outriders ไปในราคาเต็มก็จะยิ่งน้อยลงไปอีก ดังนั้นการยอมส่งเกมไป Game Pass และหวังเอารายได้เฉลี่ยจากค่าสมาชิกจึงดูจะเป็นทางเลือกที่ทำเงินให้กับบริษัทมากกว่า ดังนั้นเมื่อ Sony ยังคงมีข้อได้เปรียบจากจำนวนผู้ใช้ที่มากกว่า การมุ่งไปในแนวทางเดียวกันกับ Xbox Game Pass จึงดูน่าจะไม่ใช่ทางเลือกที่สมเหตุสมผลสักเท่าไหร่ เพราะเมื่อเทียบรายได้แบบเกมต่อเกมแล้ว ยังไงการขายเกมแบบราคาเต็มก็ยังทำกำไรให้กับทั้ง Sony ผู้เป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม และค่ายภายนอกผู้เป็นเจ้าของเกมมากกว่าเห็นๆ ยังไม่รวมกับยอดขายและกำไรจากการขายเครื่องเกมที่เป็นผู้นำตลาดอยู่ในตอนนี้อีก แต่ในมุมกลับกันทำไม Microsoft ถึงได้พยายามผลักดันให้ Xbox Game Pass เป็นมาตรฐานใหม่ของวงการเกมขนาดนั้น คำตอบก็เป็นเพราะจากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นกับแนวทางที่ไม่ค่อยเป็นมิตรกับผู้บริโภคของ Xbox One ในตอนเปิดตัวเมื่อเกือบ แปด ปีก่อน ทำให้ PlayStation สี่ กลายเป็นทางเลือกที่ดีกว่าสำหรับเกมเมอร์ โดยที่ Sony แทบไม่ต้องลงแรงอะไรเลย
Thanks.
ซึ่งจากความผิดพลาดของ Microsoft ในครั้งนั้นทำให้ยอดขายของแพลตฟอร์ม Xbox ถูก PlayStation ทิ้งห่างไปเรื่อยๆ จนบริษัทไม่สามารถทำกำไรจากยอดขายเครื่องได้มากพอกับที่จะอยู่ในวงการเกมแบบยั่งยืนต่อไปได้ ด้วยเหตุนี้ Microsoft จึงพยายามทำทุกวิถีทางให้ผู้บริโภคเห็นว่า Xbox Game Pass คือทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเกมเมอร์ เพราะยอดขายเครื่องจะไม่ใช่สิ่งที่ทำกำไรในวงการเกมให้กับ Microsoft เหมือนในยุคก่อนๆอีกต่อไปแล้ว หากแต่เป็นค่าสมาชิกในระยะยาวที่เคยพิสูจน์ความสำเร็จให้ Microsoft เห็นมาแล้ว จากผลิตภัณฑ์ในเครือของตนเองอย่าง Office สามหกห้า ที่ออกมามอบชีวิตใหม่ให้กับชุดโปรแกรมสำนักงานของ Microsoft ตั้งแต่เมื่อเกือบ สิบ ปีที่แล้ว เมื่อกลับมามองที่ Sony ถ้าพวกเขาอยากจะแข่งกับ Microsoft ในด้านของ Service หรือการให้บริการ การนำเอาจุดแข็งของตัวเองมาต่อยอดจึงน่าจะเป็นแนวทางที่สมเหตุสมผลมากกว่าดัน PlayStation Game Pass มาแข่งกับ Xbox แบบตรงๆ อย่างเช่นการเริ่มเอาหนังและซีรีส์ในเครือ Sony Pictures มาให้สตรีมผ่าน PlayStation Plus ที่กำลังเริ่มทดสอบกันตอนนี้ในแถบยุโรป ประกอบกับการจัดตั้งหน่วยงานที่จะเป็นคนจัดการเอา ไอ พี เกมของตนไปสร้างเป็นหนังหรือซีรีส์โดยเฉพาะจนได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นหนัง Uncharted ที่เพิ่งถ่ายทำเสร็จ รวมถึงซีรีส์ The Last of Us และ Twisted Metal ที่อยู่ระหว่างการสร้าง หรือถ้าจะให้มากกว่านั้นได้อีก ก็เอาเพลงจาก Sony Music มาเสริมทับด้วยก็ได้ เมื่อเป็นแบบนี้แล้ว PlayStation Plus ก็ดูจะเป็นทางเลือกที่ทำให้หลายคนอยากจะสมัครสมาชิกได้ง่ายกว่า Xbox Game Pass ด้วยซ้ำ เพราะจ่ายที่เดียวแต่ได้ความบันเทิงครบวงจร แต่เมื่อดูจากหลายๆแนวทางที่ Sony เริ่มขยับตัวในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเอาเกม Exclusive ของ PlayStation ไปลง พี ซี หรือเตรียมเอา ไอ พี ชื่อดังของตนเองไปสร้างเป็นเกมมือถือ เราอาจกำลังจะเห็นมาตรการใหม่ที่น้อยคนจะคาดถึงจาก Sony ในยุคนี้ก็ได้